ออกไป ถ้ามึงไม่อยากตาย
ได้ยินไหม
ออกไป
มันพูดได้เหรอวะ
ออกไปจากที่ของกู
สวัสดีครับ สวัสดีอ่าเพื่อนเพื่อนพี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะผมตักนะก็วันนี้เนี่ยผมได้เดินทางมายังบ้านยายปอบกับน้องชายสองคนนะครับผม
สวัสดีครับผมเบสนะครับ
ครับผมก็เนื่องจากว่าผมเนี่ยอ่าไม่ค่อยสบายด้วยก็เลยไม่ได้อ่า มาบ้านยายปอบเนี่ยนานมากหลายวันละก็คือ อ่าผมได้ข่าวว่าน้องบาสใช่ป่ะ
ใช่
น้องบาสเนี่ยอ่ามาอย่างบ้านยายปอบแล้วก็เหมือนจะเจออ่าพระนะ
สมิงพระ
สมิงพระใช่ป่ะ
ใช่ครับผม
ผมยังไม่เคยเจอเหมือนกันนะก็คืออ่า น้องบาสนะบอกว่าอ่าจะเห็นว่าเจอสมิงพระอ่ามาปนเปี้ยนอยู่บ้านยายปอบแล้วก็เหมือนจะได้สู้ยายปอบอ่ะ
ใช่ยายปอบเนี่ยสู้กับสมิงพระนะแต่ว่าผมเนี่ยก็ได้เจอแล้วนะทุกคนสมิงพระผมเข้าไปเจอในป่านู่นเลยนะเป็นป่าไผ่นะ
อืม ลึกนะ อ่าฮะ
อืม
ก็ไม่รู้ว่าวันเรามากันรอบนี้เราจะเจอหรือเปล่าทุกคนก็ผมเองก็ยังไม่เคยเจออ่า
ใช่
สมิงพระที่เบสกับน้องบาสเจอเหมือนกันนะก็ไม่รู้ว่ามารอบนี้ผมเนี่ยจะ เจอหรือเปล่าทุกคนก็เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมกันดีกว่า
ใช่ อืมไม่รู้ว่าเป็นตัวเดียวกับที่ผมเจอหรือเปล่านะพี่ตัก
ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะ
อืม
ก็โอเคทุกคนก็ก่อนไปรับชมคลิปนี้ผมก็ฝากคนหนึ่งคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งตามมาให้ผมกับเบสด้วยนะครับผม โอเคถ้าพร้อมเดี๋ยวเรานะอ่าเข้าไปข้างในดีกว่า
นี่เลยนะทุกคนใช่ใช่ใช่ เราก็มา ถึงทางเข้าของบ้านยายปอบแล้วนะ
เสียดายนะเบสที่เขาไปปลูกไว้นะ
ใช่ตรงนี้เสียดายมาก
นี่เขาปลูกไว้อ่า ต้องบอกพื้นที่นี้ค่อนข้างจะกว้างพอสมควรเลยนะแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นสาเหตุอะไรเขาถึงแบบเอ่อเลิกไปนะอ่าเลิกทำเลยนะ
ใช่ เออ
ก็คือเหมือนเขาปลูกอะไรไว้หลายอย่างพวกกล้วยอะไรเงี้ยกล้วยมะละกออะไรมีเยอะแยะนะแต่ว่าอยู่เขาก็ เลิกไปนะเลิกทำไป
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปเลยดีกว่า ไม่รู้นะครับว่า จะเป็นตัวเดียวกับที่ผมเจอในป่าหรือเปล่านะ
อืมเราก็ไม่เราไม่รู้ว่าเราจะเจอหรือเปล่าเนี่ยประเด็นอะ
ใช่ครับผม
เราไม่รู้ว่าเราเจอต้องมาลุ้นกันอีกทีนะทุกคน
ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นแล้วนะครับพี่พี่
แต่ถึงไม่เจออ่าสมิงตัวนั้นเราก็น่าจะเจอยายปอบแล้วมั้ง
อืมใช่
อาจจะเจอยายปอบก็ได้
ไม่เจอสมิงพระเราก็ต้องเจอยายปอบนะ
พอยายปอบน่าจะไปไหนได้ไม่ไกลเพราะเห็น เห็นเขาสู้กันใช่ไหมมันสู้กันใช่ไหม
ใช่
สู้กันผมว่าน่าจะบาดเจ็บพอสมควรแล้วผมว่าน่าจะยังไม่ได้ไปไหนหรอก อาจจะวนเวียน
อาวุธนี้เราต้องเตรียมพร้อมเลยนะพี่ตั๊ก
เดี๋ยวเราวันนี้เรา
มีดหมอเนี่ยผมก็ได้เตรียมมาแล้วนะ
เรามาพร้อมแล้วทุกคนก็
นี่ ผมพกไว้ตลอดเลยนะ
ไหนดูเลยนี่นะ
นี่
ก็คือเราไม่ได้มาตัวเปล่าทุกคนเราคือ เราได้พกอาวุธไปเลยนะ อาจจะไม่ทำร้ายเขาหรอกอาจจะแบบถ้าเขาไม่ทำร้ายเราเราก็อาจแบบป้องกันตัวเฉย
ป้องกันตัว เนี่ยปอบโดนปอบก็น่าจะเจ็บนะเหมือนกัน
ไม่รู้ว่าเข้าไปแล้วต้องรอบยิงหลายทีดู
อืม
<laughs> ต้องลิงเจาะเราถ้ามันมาทำร้ายลอง
แต่ว่ามีดเนี่ยต้องบอกเลยนะพี่ตั๊กดู
อืม อะไรไง
เดี๋ยวให้ดู นี่ มันมี
อุ้ย
อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เออว่ะ อัคระด้วย
มีอักขระด้วยนะทุกคน
เบยอย่าเอาไปอะไรมั่วซั่วนะเก็บไว้ดีนะ
ใช่
แล้วก็
นี่มีอักขระด้วย
เราไปเล่าพี่อ่าเข้าใต้ถุนบ้านเขาบอกว่า อ่าใต้ถุนบ้านเนี่ยอ่ามุดไม่ดีนะเข้าไปไม่ดีนะ
แล้วถึงบ้านป้าเหรอใช่ไง
ใช่ใช่ เห็นพี่ เอฟ ซี เขาบอกอยู่ว่าเข้าไปไม่ดีก็เราก็พยายามอย่าเข้าไปแล้วก็ นี่ห้ามเข้าไปเลยนะมีมีดเนี่ยของเสื่อมเลยนะ
อืม
มีดแต่มีดมันเสื่อมใช่ไหม เห็นพี่ เอฟ ซี บอกว่าห้ามแบบไม่ควรจะมุดเข้าไปนะผมตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอก ผมมุดเข้าไปแล้วมาอ่าผมมาอ่านคอมเมนต์เขาบอกว่าอ่ามันไม่ดีนะ แล้วถุนบ้านเป็นของต่ำไงเหมือนเรามุดเข้าไปแล้วของเวลาเรามีของอะไรนะของมันจะเสื่อมได้
อ้าวเฮ้ย
เป๊ะ เป๊ะทุกคนเห็นปะ มีคนนั่งอยู่ด้วยด้วย ใช่ป่ะปะ
ไปดูใกล้ๆดิ
เฮ้ยเบาๆเบาๆ ใช่ป่ะปะ
อ๋อเฮ้ย ดัก เป็นสมิงพรานนี่หว่าเนี่ย
เออ
เฮ้ยตัวเดียวกับที่ผมเจอในป่าเลย
ใช่ป่ะ
ใช่สิ
ทุกคนต้องบอกก่อนนะนี่เป็นครั้งแรกผมที่ผมเคยเจอนะ แต่เบสเนี่ยเคยเจอมาก่อนแล้ว
เฮ้ย
มันลุก
ดักถือดิ นี่นะทุก เราต้องเตรียมไว้นะทุกคน
ระวังระวังระวัง ดีละดีไว้ฟังจะละ
ฮะ
ดีละ เฮ้ย ใช่ป่ะ ใจใจใจเต้นเลย แขนมันสั่นเลย ระวังระวังระวัง
เออ โดนไหม โดนไหม
เฮ้ยเอาไอ้ตัวนั้น ระวังระวังระวัง ยิงพลาดได้ไงวะ
โอ้ยตักงานแก โอ้ย ตัก เดี๋ยว
ระวังเว้ยระวังระวัง
โอ้ย ไอ้ เมื่อกี้โดนสองที
ที่เหลือไม่โดน
ที่เหลือไม่โดน
โดนอยู่สองที ใช่ป่ะใช่ตัวนี้ป่ะ
ตัวเดียวอะไรพี่ตั๊ก
ที่เห็นในป่านะ
ใช่
ทนบอกเลยนี่เป็นครั้งแรกผมเหมือนกันนะ แต่เมื่อกี้
เดี๋ยวมีดหมอมาก่อน
คือเมื่อกี้ที่เรายิงคือยิงป้องกันตัวนะคนมันเหมือนจะเข้ามาทำร้ายเรานะ
อืม
คือเราไม่อ่ามันพีคมากคือเราไม่รู้ว่าเราตอนแรกอะ คือกะเข้ามาหายายปอบปอบด้วยแหละ
แล้วก็ผมมีอันนี้ด้วยเนี่ยข้อมืออะไรไม่รู้นะ เอฟ ซี ส่งมาให้นะพี่ตั๊ก เขาเรียกว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
ก็คือพีคมากคือเข้ามาก็เจอเลย เราเจอมันนั่งอยู่บนบ้านอะเบ้ หรือว่ายายปอบ ยายปอบจะเป็นไรเปล่าวะ ไม่รู้ว่ายายปอบโดนกินไหม ไม่ใช่เรียบร้อยนะยายปอบกินโดนยายปอบโดนกินไหม
มันมันข้าวกินเหรอ หายไปไหนวะ
ไม่ใช่มันข้ามห้วยแล้วนะ มันยายยังอยู่ดีอยู่วะ ยาย เฮ้ย
เฮ้ย
ทุนตอนนี้เราเจอแต่อา เสือสมิงนะที่แบบไม่รู้ว่าใช่ป่ะทุกคนแต่ว่า ยายเราไม่เจอนะยายปอบเนี่ย ผมไม่รู้ว่าโดนทำร้ายป่ะ
อาวุธถือไว้เลยนะทุกคน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ๊ย โอ๊ย
แล้วมันกล่องนี้ผมรู้
ไม่ได้ละ
เมื่อกี้ผมฟันโดน
มามาเจ็บแขน
เป็นไรพี่ทัก
โดนข่วนหน่อยเมื่อกี้
เมื่อกี้มันอยู่ในออกมาวะ
ไม่รู้ว่าเสียงตอนแรกนี่เสียงตุ๊บ รู้มันก่อยบนต้นไม้ปะ ตอนแรกนี่
เมื่อกี้ผมฟันโดนเลยนะทุกคน
โดนปะ
โดนโดนพี่ตั๊ก โดนเต็มเต็มร่างเลยดังตุ๊บเลยอะ
ไม่ตอนแรกคือตอนที่เราเดินเข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวถอยมาก่อน
ไม่รู้ว่ามันอยู่บนต้นไม้อะเบ้
เมื่อกี้เราไม่ได้สังเกตมองเลยอะ
คือเราไม่ได้มองบนต้นไม้ไม่รู้ว่ามันโดดลงมาจากต้นไม้ป่ะนะ นี่ไม่รู้ เจ็บอ่ะ เจ็บแขนอย่างนี้
เมื่อกี้ผมเจอนั่งอยู่ตรงนี้
ตกใจเลย
เราหาดูที่พี่ตั๊ก
เจ็บแขนทุกคนดู เจ็บป่ะ
อ๋อเป็นรอยเลยดูเนี่ย แล้วพี่จะเจอป่ะในกล้องไม่เจอนะแต่ว่าเรามองน่าเจอนะ
เมื่อกี้หืม มันจับโดนแขนทีนึงเมื่อกี้ไม่
ใช่เมื่อกี้
โดนแค่แขนเดียวไง
ตกกุยดูไหมล่ะ
ไปแล้วไหมตอนเนี้ย กูกลัวอยู่เหมือนกันแต่ว่า ยายปอบเนี่ยหายไปไหน ช่วยยายปอบโดนกินแล้วนะ
โดนทำร้ายหนักเลยนะยายปอบเนี่ย
น่าจะเจ็บเอาเรื่องอยู่นะ ถึงขั้นอา เข้ามายังถิ่นยายปอบแล้วนี่ก็คือไม่ธรรมดานะตัวเนี้ย
เออ
ปกติอา ในนี้ไม่ค่อยมีคนเข้ากล้ากล้าเข้ามาง่ายๆนะ
แล้ว
ถิ่นเนี่ย
หายไปไหนแล้ว ผมว่าอยู่ข้างในป่านู่นเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเมื่อกี้เหมือนผมเจอ เมื่อกี้ผมเจอแวบๆนะทุกคน
มันยังอยู่ในป่าใช่ไหม
นั่นน่ะเจอไหม
ไหน เฮ้ย
เจอไหมเหลืองๆอ่ะ
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ เจอแล้วเจอแล้ว
ทุกคนอยู่หลังกอไผ่นะ
นู่นนู่น ทุกคนเจอเจอแล้วเจอแล้ว
ยืนยัน ท่านครับ
อย่าเรียกท่านหรอก ตัวนี้เรียกท่านไม่ได้หรอก
ออกไปถ้ามึงไม่อยากตาย
ได้ยินไหม
ออกไป
มันพูดได้เหรอวะ ไม่เอา
ต้องเลดรู้เดี๋ยว
ย้อนเลยพี่ไอ้ก็
เสียงก็น่ากลัวเลยวะ
โหเสียงมันน่ากลัวมากเลยนะ
เสียงยังหล่อเลยวะ
ทางเลยพี่ล่ะ
ไปทางเลยนะเร็วที
ทุกคนเหมือนมัน
เสียงมันแบบ
พูดได้เหรอ
ฉันไม่รู้อ่ะแต่เสียงมันโคตรน่ากลัว ขนลุกเลย แล้วเมื่อกี้ตอนนั้นขวดนี่ไม่รู้จะเป็นอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวเราจะไม่เข้าไปนะเราจะรอจนกว่ามันจะออกมา
ตอนนี้อ่า
อยากจะรู้ว่ามาทำอะไรที่บ้านยายปอบนะ
ป้าทุกคนตอนนี้เจ็บ
ก็ไอที่ผมมาพี่ตั๊ก ผมเจอ เขาเนี่ยกำลังกินหมาเลยนะแต่ว่ากินหมา
ฮะ กินหมา
เออ แต่ว่าผมเข้าไปช่วยหมาไม่ทันนะผมกลัวว่าถ้าอีกอย่างผมไปคนเดียวได้ไงถ้าสองไปกันสองสามคนอย่างนี้เนี่ยเราสามารถช่วยเหลือกันได้แต่ว่าไปคนเดียวถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ใช่ เจอมันกินหมากินหมาอยู่เหรอ
ใช่
สยองว่ะ แล้วก็เสียงมันจากเมื่อกี้นะโคตร
โอ้โหเสียงน่ากลัวมากเลยนะ
โคตรน่ากลัวเลยเสียงเนี่ย มีบางคนคอมเมนต์บอกว่าอ่าอาจจะเป็นคนเดียวกับยายปอบแต่จริงๆไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่นะทุกคน
ไม่ใช่นะมีการคอมเมนต์ตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นยายปอบนะตอนแรกอะแต่ว่ามันคนละที่คนละทางกับที่ผมไปนะ
อืม อืม
คือมันยายปอบอย่างเงี้ยก็ที่ผมไปนอนห้างสมิงก็คือ อ่า
อยู่ฝั่งนู้นเลยนะ
อีกคนละฝั่งอะไรทุกคนก็คือแบบ
คนละคนละโยกกันเลยอ่ะ
คนละโยชน์กันแบบคือต้องบอกเป็นคนละหมู่บ้านกันเลยมั้ง คนละหมู่บ้านกันเลยอะ
คนละหมู่บ้านนะ
ตอนแรกผมก็นึกคล้ายๆยายปอบมันแต่ไปไปมามันไม่ใช่ละ มันดูเสียงมันแบบเสียงมันโคตรน่ากลัว
อีกอย่างยายปอบไปไหนเราก็ไม่รู้
นั่นแหละประเด็นคือยายปอบไปไหนนั่นแหละ
พี่ตั๊กผมอยากจะเข้าไปดูใกล้ๆอ่ะ
ถือถือมีดไว้ดีนะ ถือไว้ดี ถ้ามันเข้ามาระวังนะเมื่อกี้ตอนที่เราเข้าครั้งแรกคือไม่รู้มันโดดจากไหนมา
เออ มารอบนี้ผมจะแทงเลยนะถ้าฟันแล้วไม่เป็นไรแทงเลย
แต่ว่าเมื่อกี้หนังกระติกโดนไม่ไม่เข้าเลยอะดิ
มันไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลยนะกระติกอะแต่ว่ามีดอาคมทำให้มันร้องได้เลยนะ
ทำไหนหรอวะ ยาย ยาย
ตอนนี้ก็ เย็นมากแล้วด้วย
อันตรายวะ
<coughs> อาการหนาวมากนะแล้วก็ผมไม่ค่อยสบายด้วยนะ
แต่แม่งหลอนจริงวะพี่
ตั้งแต่ผมมาเจอสมิงพระเนี่ยผมไข้ขึ้นเลยนะทุกคน เป็นหวัดขึ้นมาเลยไอขึ้นมา
หลอนจริงพูดบอกตรงคือหลอนมาก เสียงเมื่อกี้แม่งแบบขนลุกเลย
เมื่อกี้เราเจออยู่ตรงไหนนะตรงนี้เหรอ หายไปแล้วนะ
ไม่รู้ว่ามันมาได้ยังไงนะ
โอ้
ปกติไอ้พวกไอ้พวกสัตว์เดรัจฉานพวกนี้มัน ต้องบอกก่อนก็คือมันน่าจะแบบอะไรนะ น่าจะอยู่ถิ่นใครถิ่นมันนะ แต่เหมือนมันข้ามถิ่นมากันมา
มีถ้ามันพูดให้ออกไปอย่ามายุ่งนะใช่ไหม
ใช่เมื่อกี้ ไม่รู้หรือหรือว่ามันยึดที่นี้แล้วเปล่านี่ไม่รู้นะ
หรือว่ามีดผมไม่คมกันแน่ผมว่าน่าจะคมนะ
โอ้
โหมีอักขระสักขนาดนี้นะทุกคน
ยังไงก็เข้า
บอกเลยมีดเล่มเนี่ยไม่ธรรมดานะ
ยังไงก็เข้า
เออ เป็นไปได้ เป็นไปไม่ได้นะที่จะฟันไม่เข้าอ่ะผมก็ฟันฟันโดนตุบเลยดังตุบ มันร้องออกมาเลยอ่ะ
บรรยากาศแม่งหลอนจัดเลยว่ะ เอาไง เอาไงล่ะ อะไร เสียงเหรอ
พี่ตาได้ยินเสียงไหม
ได้ยินเสียงอะไร
เสียง แบบคล้ายๆกับเสือ
ดูดีดูดิ
ดังสองทีเมื่อกี้ ไปไหนแล้ว ทุกคน หายไปไหนแล้วอ่ะครับ เออ
ไม่แต่ว่าอยู่บนต้นไม้วะคน เพราะตอนแรกที่เราเข้ามาคือแบบ เราหาทั่วเราไม่เห็นไง คือตอนที่ก่อนจะผมจะโดนทำร้ายอ่ะมันเสียงแบบ ตุบลงมาบนต้นไม้มันเสียงมันโดดลงมา ไม่แน่อาจอยู่บนต้นไม้ก็ได้นะ
เราต้องหาแบบ แบบอาจารย์อาจารย์มาปราบอะไรเงี้ย
คิดว่าต้องหาอะไรมาปราบวะ
เออ
คือ
พอ พ่อน้องมอสนี่ปราบได้ไหมเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นผีโพงไง
ไม่แน่มันนะ
ไม่แน่เหมือนกันนะทุกคนลุงผีโพงเนี่ยอาจจะปราบได้นะเพราะว่าลุงผีโพงเนี่ยก็เล่นพวกมนต์ดำวิชาอะไรพวกนี้อวิชา
ก็แต่แต่ พี่ ใช่ แต่พี่เนี่ยอ่าเคยอ่า ไปหาแกแล้วก็บอกแกบอกว่าแกจะมาปราบไหมนะแกรู้สึกได้รู้สึกถึงได้ว่า
จะมีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม
ยายตัวเนี้ย อืมแกรู้สึกได้ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ ผมว่าแกไม่ชอบไอ้ตัวนี้เหมือนกันนะแต่ว่าเมื่อวานพี่ก็ลองไปหาอีกรอบนะคือจะมาพาเขามาปราบเนี่ยแต่ว่าไม่เห็นเขา
อืม
คือกลับไปหาเขารอบนึงแล้ว
อ๋อ อ๋อล่าสุดพี่ตั๊กไปนี่พี่ตั๊กเจอใช่ไหม
เจอรอบรอบแรกเจอพอรอบสองไปคือจะไปตามเขาให้มาปราบแล้วอะก็คือไม่เจอนะ
อืม
รอบแรกคือไปเจอแล้วเขาบอกว่าเขาจะมาปราบให้นะ
แสดงว่า สมิงฟ้าเนี่ยอยู่บริเวณแถวนี้นะทุกคน
ไม่รู้มันข้ามถิ่นมาได้ไงนะ มันน่าจะข้ามถิ่นมา แต่ปกติของพวกนี้มันน่าจะอยู่ในป่านะป่าแบบป่าลึกเลย
เออ แล้วมันมาได้ไงก็ไม่รู้นะ
ใช่ปกติพวกนี้ไม่ไม่ปกติพวกนี้มันจะอยู่ในป่าลึกมากเลยนะ ที่
แรกเนี่ยก็อยู่ที่วัดล้างเลยนะทุกคน
อืม
ไปไปมาผมไปเจออยู่ในป่าแล้วก็มาเจอที่นี่ เออ เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอาจจะกลับไปดูพี่ตั๊ก
ที่ไหน
ในป่าในป่าภายฝั่งฝั่งวัดนู่นนะ ฝั่งวัดล้างกลางป่าเลย
ฝั่ง เออเดี๋ยว
อยู่วัดล้าง
เดี๋ยวดูกันพี่นายพี่อาจจะไปด้วย
อืม
พอไปกันสองคนน่าจะ
ปลอดภัยกว่า
ปลอดภัยกว่านะ
ไม่รู้ว่าผมจะเจอเปล่านะไม่รู้อีกอย่างนะไม่รู้ว่าใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่าทรงเดียวกันเป๊ะ
ไปคนเดียวไหม อืมอันนี้ผมไม่รู้นะผมเพิ่งจะเคยเห็นเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะทุกคน ก็ถ้าได้ไปเจอที่ถ้าผมไปกับที่วัดกับเบสถ้าถ้าเจออะผมว่าผมถึงจะพิสูจน์อะ ได้ว่ามันอาจจะเป็นตัวเดียวกันนะ นี่ผมเพิ่งจะเคยเจอครั้งแรกก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นตัวเดียวกันที่เบสเนี่ยเห็นหรือเปล่านะทุกคน
อืม
แต่ว่ามัน เสียงคำรามนี่เสียงพูดอย่างนี้มันน่ากลัวจัดเลย
เออพูดได้ด้วยโคตรเท่ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะ
เสียงโหดจริง
เสียงน่ากลัวมาก
ขนลุกเลยอะ เอ่อน่าชกให้ผมขึ้นมาชก
ฮะ
ขึ้นมาชกท้องมันหรอ
นั่นแหละ
อ่ะชกแล้วนะท้องมาแล้วมั้ง แค่ละแค่ละ เอาไงแค่ละ
ก็
เอาไงหรือว่าเราจะ
เอาไงดีพี่ตั๊ก
เราจะซุ่มดูอีกที
จะซุ่มดูอีกเหรอ
หรือว่าไง
ผมว่ามันไม่กล้าออกมาแล้วแหละ
แต่ตอนเนี้ยคือ หลักๆเลยคือยายปอบเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยไม่รู้กันนะ
ใช่ไม่รู้ว่ายายปอบ
ไม่รู้ว่าการยายปอบไม่รู้ว่าการยายปอบมีสหัสแค่ไหนนะ
จะอยู่ที่ไหนนะ
ถึงขั้นมันถึงขั้นมันมายึดบ้านได้ก็คือไม่ธรรมดานะ
อืม แสดงว่าสมิงพระตนตนเนี้ยมัน โหดร้ายมากน่ากลัวมากขนาดปอบเนี่ยยังสู้ไม่ได้เลยนะทุกคน
ใช่ ถึง ถึงขั้นมายึดบ้านได้นี่ยายปอบได้นะคือไม่ธรรมดานะผมบอกเลย ฤทธิ์มันน่าจะเยอะกว่ายายปอบเยอะเลยนะ
ใช่ น่าจะเยอะแหละใส่ผ้าเหลืองด้วยไง น่ากลัวนะแบบแบบแบบเนี้ยน่ากลัว
มันแค่แบบมันแค่แบบแปลงแบบอะไรวะแปลงกายให้เหมือนแบบพระเหลืองพระเหลืองแบบนี้นะปะมันแค่แปลงกายไม่รู้ว่าผมคิดว่ามันผมคิดว่าไม่ใช่พระแน่นอนทุกคน
ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่ใช่พระนะทุกคน
แต่ ไม่ใช่พระหรอกผมแต่แบบเหมือนแค่แบบ ลมเหมือนแปลงกายคล้ายๆกันอะ
สมิงพระไงเขาเรียกกัน
ใช่
แต่ว่า เห็นเพื่อนๆผมมาแล้วเจอมาปราบกันแล้ว แต่ว่าปราบไม่อยู่สักคนเลยนะทุกคน
แน่ถ้าเราเอาวันหลังมาไม่อยู่จริงก็น่าจะต้องเชิญอาจารย์อาจารย์อาจารย์แต่ก็หา
หมอผีมาเงี้ย
หายากว่ะ
<coughs> หายากนะพวกอาจารย์ปราบผีเงี้ย
พูดถึงเราพูดถึงเราหา สมัยเนี้ยคือหายากมากเลยนะถ้าเป็นสมัยก่อนนู่นนะอาจจะมีแบบเยอะเลยนะ สมัยเนี้ยคือแบบ
ผมมีอยู่คนหนึ่งแต่ว่าอยู่ใน หมู่บ้านน่ะไม่รู้ว่าจะปรับได้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองเอาอะไรนะลุงผีโพงมาก่อนนะพี่ตั๊ก
เออเดี๋ยวลองมันดูก่อน ไปแต่ว่าพี่ว่าวันนี้เราถอยกันดีกว่า
เอาไงทุกคน เดี๋ยวผมขอตัวกลับบ้านกันก่อนนะ ก็รอบหน้าเดี๋ยวผมจะลองไปดูที่ผมเนี่ยเคยไปเจอกับพี่วิชัยนะ เจอในป่าเลยนะทุกคน
ครับผม
ว่า
มันใช่ตัวเดียว
เป็นตัวเดียวกันหรือเปล่านะ
เออว่ามันใช่ตัวเดียวกันนะผมจะไปด้วย
อืม
โอเคก็
โอเค ทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะ
ครับผม
ก็เมื่อกี้เนี่ยพี่ๆเห็นกันแล้วนะ
อืม
ว่าเป็นสมิงพระจริง
ใช่
อืม ก็โอเค ใครที่ชอบก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ ผมแล้วก็พี่ตั๊กด้วยนะครับผม
แต่เจ็บไปที่กลับเจ็บแขนมากตอนนี้
ไป
เจ็บแขนมากเลยโอเคทุกคน
ก็โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมไปพี่ตั๊กกลับไปเลยดีกว่า
ทุกคนดูแขนดิ ดูคนนี้หมดนะ โอเคทุกคนขอตัวอา ลาไปก่อนนะผม